เอาแบบตรงไปตรงมานะฮะคุณจะเซ็ตผมอะไรก่อนไหม
ครับผม ผมผมเป็นยังไงบ้างครับ
ผมคุณยังยังหล่อเหมือนเดิมฮะ
ถ้ายังรอก็โอเคครับ
คุณยังหล่อเหมือนเดิมฮะคุณเอเออนะฮะมันจริงๆคุณ
ขอบคุณครับ
เป็นไงมันไหมทุกคน ข้างบนมาสิบโมงเช้ากำลังหาวหาวอยู่คุณตื่นเลย
ครับผม
ตื่นเลย โดยเฉพาะตอนแรกที่คุณเปิดมาใช้ความเป็นไทยของเรา
ใช่ครับ
พอเอยแรกปุ๊บเมื่อกี้องค์เหมือนจะลง
ไม่อะ
คุณเมื่อกี้โชว์แค่เมื่อกี้ไม่กี่นาทีนะใช้พลังเหลือเกินนะ
ครับ ใช่ครับ ผมทำอย่างนี้ทุกงานครับไม่ว่าจะเล่นแค่สามนาทีหรือเล่นหนึ่งชั่วโมงผมก็ใส่เต็มหมดครับ
เขาเป็นแบบนี้ฮะเพราะฉะนั้นการันตีได้ถึงความมันจากคุณเอ BOTCASH แน่นอนนะฮะความรู้สึกคุณที่มาได้ร่วมงานในครั้งนี้เป็นไงบ้าง
ครับผม ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับมัน
ฮะ
มันนอกจากจะได้ ทำอะไรสนุกๆแล้วมันได้มีโอกาสได้โชว์สิ่งที่ ผมภูมิใจก็คือดนตรีไทยนั่นเองครับ
ฮะ อืม
ครั้งนี้พอได้ทำในงานนี้มันจะมีคนจากประเทศอื่นๆเข้ามาได้เห็นเยอะนั่นคือสิ่งที่เอดีใจครับ
อ๋อนะฮะเราจะได้แบบว่านำเสนอความเป็นไทยของเราออกด้วย
ใช่ครับในโชว์จริงจะมีเยอะกว่านี้อีกครับ
เอองั้นก็แอบถามได้ไหมว่าเตรียมความพิเศษอะไร
อืม
ไว้บ้างฮะสำหรับโชว์ของคุณ
เอ่อมันจะเป็นครั้งแรกเลยที่ทั้งโชว์ของเอมันจะเล่าเป็นเรื่องเดียวกันทั้งเพลงแล้วก็ภาพแล้วก็ visual ต่างๆซึ่งทางทีมผู้บริหารทุกคนคือแบบว่าเขาสนับสนุนให้ผมทำสิ่งนี้มากแล้วผมดีใจครับมันไม่ใช่ว่าเราอยากจะทำแล้วอยู่ดีอยากจะทำแล้วทำได้มันต้องมีคน
ค่ะ
support ด้วยครับ
อืม
นี่ก็เลยขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสเอด้วยนะครับผม
เหมือนที่ผู้บริหารทั้งสามคนบอกไงครับว่าเขาโอ้โหเขาต้องเลือกคุณเลยอ่ะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าต้องให้ก็เลยให้โอกาสเต็มที่ใช่ไหมฮะรวมถึงเพลงธีมของเราด้วยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
เล่าถึงเพลงธีมของเราหน่อยได้ไหมฮะ
ก็ คำถามเขาถามว่าได้แรงบันดาลใจจากไหนใช่ไหมพี่
คุณจำสคริปต์ไปแล้วอะ
ใจพี่พี่อ่านไม่ครบไง
คุณจำสคริปต์อะคุณเอ คุณไม่ปล่อยตัวปล่อยใจอะ
เดี๋ยวเล่าไม่ถูก
คุณไม่ปล่อยตัวปล่อยใจอะคุณเอ แล้วเราก็เป็นคนไม่ค่อยตามสคริปต์ซะด้วย
ผมก็ไปตามสคริปต์ด้วยงั้นเราไปอย่างนี้ก็ได้อะ
เราเรา อ่ะคุณเองั้นรอ
คือเมื่อกี้น่าจะได้เห็นภาพวิดีโอ
คุณรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อ่ะมีสคริปต์อ่ะ
เพลงธีมของงานนี้คุณเป็นคนแต่งได้แรงบันดาลใจ
ถูกต้อง
ยังไงบ้างครับ เอาให้ตรงเอาให้ตรง
คือผมได้ ผมได้เห็นเขาเขาส่งภาพแรกที่ทุกคนได้เห็นเมื่อกี้ที่เป็นวิดีโอ ที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วแบบว่าเล่าเรื่องมาจนกลายมาเป็น Metaverse Concert ที่ชื่อว่า HYPE Type เนี่ยครับ
ฮะ
เอได้เห็น draft แรกที่มันยังไม่ได้เป็นแบบนี้เลยมันยังเป็นภาพที่แบบว่า เอ่อเขาเขาพยายามจะเล่าเรื่องให้เอเห็นภาพด้วย
อ๋อ
พอเห็นภาพนั้นแล้วเพลงมันก็ดังในหัวเลยแรงบันดาลใจมันเกิดขึ้นทันทีที่ได้เห็นเลยครับ
นี่นี่นี่นะฮะคนนี้ต้องบอกว่าเขาคือตัวจริงเรื่องเสียงเพลงจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้น
ภาพมันเจ๋งมากด้วยพี่คือภาพมันชัดซะจนแบบเพลงมันต้องไปอย่างนี้แล้ว
ใช่ไหมฮะ ทุกอย่างมันรวมกันแบบลงตัว
ใช่ครับ
แน่นอนตรงนี้อ่ะให้คุณฝากดีกว่าฮะคุณเอ
ครับ
นุ้ยตรงสคริปต์ไหมฮะ
ฝากตรงครับ
นี่
คือ
YOUNGOHM เก่งแล้วนะ คุณทำอย่างเงี้ย
เอาอะไรอ่ะ
คุณ YOUNGOHM เขาเก่งรอแล้วนะเนี่ยเผื่อฉันถามไม่ตรงสคริปต์เขาอีกเนี่ยเออ
คือเอ่อผมขอฝากอัลบั้มแล้วกัน
เออฮะ
เมื่อกี้ถ้าใครได้ฟังเพลงสุดท้ายอะครับมันเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆจากอัลบั้มของเอที่กำลังทำอยู่
อืม
มันจะผสมผสานหลายอย่างมากเมื่อกี้แอบเปิดให้ฟังที่แรกในโลกเลยหวังว่าจะชอบกันนะครับนั่นคือหนึ่งในเพลงจากในอัลบั้มเอครับผม
นะครับ
ครับ
นะฮะฝากเชิญชวนแฟนๆให้มาร่วมงานในครั้งนี้หน่อยสิฮะทางคอนเสิร์ตนี้
ครับก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มาสนุกด้วยกันนะครับแล้วก็ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่มันยอดเยี่ยมมากๆเลยผมไม่อยากให้มันผ่านไปแล้ววันรุ่งขึ้นไปพูดกับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกเฮ้ยมึงไม่ได้ดูคอนเสิร์ตนี้นี่หว่าว้าอย่างเงี้ยอยากอยากเป็นคนนั้นครับผม
ฮะสุดมันและมันสุดจริงๆฮะเอ้ BOTCASH ขอเสียงดังๆให้เขาด้วยฮะ
ขอบคุณครับ
วู้ วู้ขอบคุณฮะขอบคุณครับ